สวัสดีค่ะ วันนี้ สาม วิธีควรรู้การจ้างผู้รับเหมาป้องกันการเอาเปรียบค่ะ ค่ะ การสร้างบ้านดินนะคะ ค่ะ วันนี้เอารูปภาพ Home Builder and Design by มิสเตอร์ Kelman อันนี้ก็ ภาพผลงานของ มิสเตอร์ Kelman นะคะ วันนี้แม่หนึ่งจะมาพูดในประเด็นที่ว่าว่าจะทำยังไงในการที่จะจ้างผู้รับเหมาในการสร้างบ้านดินค่ะ อาจจะไม่เกี่ยวกับภาพนะคะ แม่หนึ่งไม่ได้ว่าให้ดูไปเรื่อยๆค่ะ อย่าเพิ่งรำคาญเสียงแม่หนึ่งค่ะ อยากคุยค่ะ อยากบอกค่ะ อยากแบ่งปันค่ะ ก็คือมีสามข้อนะคะ ที่เราต้องเลือกทำค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เลือกผู้รับเหมา ใกล้บ้านค่ะ ไปตระเวนดูงานเลยค่ะ ภายนอกภายในคุยเก็บข้อมูลค่ะ เก็บข้อมูลช่างบ้านดินมีหลากหลายคนนะคะ เจอช่างดีเหมือนถูกหวยนะคะ ดูผลงานว่า เป็นไอเดียค่ะ แล้วก็ยังไงก็เอามาไปดูผลงานว่ามีคนแนะนำมาบอกต่อไหมไปสืบดูเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ บ้านเขาทำสวยดีไหม แล้วก็ ราคานี่ยังไม่ต้องพูดถึงนะคะ เลือกผู้รับเหมาก่อนนะคะ ตรงเวลาไหม มีทีมงานฝีมือดีหรือเปล่า ความรับผิดชอบอะ กองข้อมูลพวกนี้ก่อนนะคะ ผู้รับเหมานะคะ เออ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเราจ้างผู้รับเหมาไกลบ้านนะคะ มันจะแพงนิดนึงนะคะ เขาจะบวกค่าใช้จ่ายค่ะ ค่าใช้จ่ายที่เขามาอยู่มากินมันไม่สะดวกอยู่แล้วค่ะ เคยมีคนโทรมาหาแม่เน่งบ่อยค่ะ นู่นอยู่ทางใต้อยู่อีสานเนี่ยแม่เน่งบอกว่าให้แนะนำเอาผู้รับเหมาใกล้บ้านนะคะ จะได้สะดวกค่ะ ค่ะ ก็คือเราไม่ต้องดูเจ้าเดียวนะคะ ดูสักสองสามเจ้าก่อนนะคะ เอาแบบไปเลยค่ะ ไปคุยเลยค่ะ อ่ะ มาตีราคาก็หน่อยอยากได้แบบนี้อย่างเงี้ยจะแนะนำยังไง ออกแบบร่วมกับผู้รับเหมาก็ได้ค่ะ คือแลกเปลี่ยนกันค่ะ เหมือนการคุยแม่หนึ่งจะบอกให้คุยก่อนเสมอค่ะ เนาะ ข้อที่สองค่ะ สัญญานี้ต้องทำนะคะ เอาสาระสำคัญเลยค่ะ ใครกับใครคะ เรากับผู้รับเหมาค่ะ รายละเอียดให้มากเท่าที่พอใจเลยค่ะ มีพยานค่ะ รายละเอียดว่าจะแบ่งเป็นกี่งวด จะเอาค่ามัดจำไหม งวดละเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ ต้องทำค่ะ เพราะว่าการเลือกที่จะทำสัญญาเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เหมือนกับ เออ อย่างง่ายๆค่ะ ง่ายๆไม่ได้นะคะ มันจะทะเลาะกันทีหลังค่ะ ค่ะ ก็ต้องทำสัญญานะคะ ข้อที่สามค่ะ ผลงานหน้างานไซต์งานค่ะ ดูงานค่ะ ว่า ระยะเวลาเขาทำอะไรไปบ้างแล้ว ผลงานที่เราจะจ่ายเงินให้เขานะคะ ควรที่จะจ่ายไหม ตามสัญญาไหม ถ้าเรามีข้อท้วงติงก็ขอกันเลยค่ะ พูดตรงนั้นเลยค่ะ เอาแบบสันตินะคะ ไม่เอาเปรียบกันนะคะ เจอกันครึ่งทางค่ะ ป้องกันการผิดใจกันไว้ก่อนค่ะ ก็มือ อ่า เราบอกเอานี่มันยังไม่นี่ก็คุยกันนะคะ ก็คือต้องตกลงกันค่ะ ก่อนที่เราจะจ่ายเงิน จะต้องไม่ต้อง เสียหายภายหลังนะคะ สามข้อนี้เป็นยังไงคะ เลือกผู้รับเหมา แล้วก็ ทำ ทำสัญญาแล้วก็ดูหน้างาน อันเนี้ยค่ะ แม่เน่งได้เน้นไว้แล้วค่ะ คนที่จะสร้างบ้านดินนะควรมีข้อมูลเกี่ยวกับบ้านดินในตัวเองไว้บ้างนะคะ ก็ดูจากเนี่ยค่ะ YouTube จาก Facebook จากไออะไรเดี๋ยวนี้ในสื่อมีเยอะแยะมาค่ะ กดนิ้วคลิกๆดูรายละเอียดได้ค่ะ ก็ดูไว้ในชั้นหนึ่งเอาไว้เพื่อจะได้เกิดความสบายใจทั้งทั้งเราและผู้รับเหมาค่ะ ก็คือเน้นไม่ได้เอาเปรียบกันนะคะ สรุป อืม ก็คือว่าเราจะจ้างหรือจะทำเอง ถ้าทำเองหรือว่าจ้างเป็นบางส่วนก็คุยได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะจ้างเรามีข้อจำกัดนะคะ บางคนก็ไม่สามารถที่จะทำเองได้เนาะ มีข้อจำกัดในด้านสุขภาพ เวลาไม่มีค่ะ หรือว่าบางคนก็ค่ะ โอ้ไม่อยากทำเองค่ะ มีเงินอยากจ้าง จ้างเลยค่ะ ก็ตามนี้ค่ะ แต่เวลาจ้างบ้านนะ จ้างสร้างบ้านเนี่ยค่ะ ก็ยังไงคะ ก็ต้องเอาแบบที่เราสบายใจด้วยนะคะ ก็ขอให้เป็นราคายุติธรรมค่ะ อ่า ของดีค่ะ ไม่มีถูกค่ะ ของถูกไม่มีดี ของฟรีไม่มีในโลกอ่ะ <laughs> อยากให้ตกลงกันก่อนค่ะ มันจะได้ไม่เกิดปัญหาโลกแตกนะคะ หรือจะเอาแบบว่าจ้างเป็นบางอย่างก็ตกลงกันไปเลยค่ะ ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่ะ ซื้อวัสดุเองคุมงานเองงบประมาณจะได้ไม่บานปลาย หรือจะบานกว่าเก่าก็ลองคิดดูนะคะ ค่ะ แม่เองอยากจะว่าสรุปก็คือคุยกันตั้งแต่ต้นค่ะ จะได้ไม่มีปัญหา คุยเขียนไว้เลยค่ะ เถียงกันให้หูดับตับไหม้ไปเลย เถียงกันก่อนทำงานค่ะ ไม่พอใจไม่ต้องจ้างนะคะ สร้างบ้านมารอจับผิดกันนะเหนื่อยค่ะ เขาต้องเข้ามาสร้างบ้านเราทุกวันมองหน้ากันไม่ติดแล้วค่ะ คุยแลกเปลี่ยนกันสักพักสักตั้งค่ะ ตามไปดูผลงานเขาก็ได้ค่ะ ถือว่าไปเรียนรู้ด้วยค่ะ อย่างบ้านดินนี่ง่ายมากเลย โอ้ยทำที่ไหนคะ ขอไปดูหน่อย ขอไปนั่นค่ะ ไม่ได้ไปจับผิดนะคะ ไปดูค่ะ พอเราทำงานจริงจะได้ไม่มีปัญหานะคะ จะได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าคุยกันเข้าใจแล้วค่ะ ไม่เสียอารมณ์ไม่บานปลายค่ะ ไม่ใช่ว่า อุ๊ยจ้างแล้วเอาเงินไปแล้วไม่ทำงาน เสียความรู้สึกนะคะ แล้วก็ทิ้งงานอย่างเงี้ยค่ะ ต้องมา โอ้ยเป็นแผลฉกรรจ์ในใจกัน ก็ไม่สบายใจทั้งคู่ละค่ะ เสียตังค์แล้วต้องเอาให้สบายใจนะคะ บ้านเราอยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำนะคะ เรื่องว่าปัญหาเกี่ยวกับวิธีการที่จะจ้างผู้รับเหมา ที่พูดว่าไม่เอาเปรียบกัน ก็ไม่เอาเปรียบกันทั้งสองฝ่ายละค่ะ ค่ะ ก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะ อยากให้สร้างบ้านดินค่ะ ค่ะ ไลน์ของ มิสเตอร์ คแมนนี่เขามีรายละเอียดอยู่ท้ายคลิปนี้นะคะ ค่ะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง เป็นกำลังใจให้แม่เหน่งคนบ้านดินมาทำคลิปดีๆนำเสนอด้วยนะคะ อยากให้แม่เหน่งทำคลิปอะไรบอกแนะนำไว้ใต้คลิปได้นะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ